คือ
หนูเพิ่งมาอยู่ได้สามวันเองเพราะมีคนเอาหนูมาฝากทำงานที่นี่
ผมมาอยู่ได้ ผมมาอยู่ได้สาม ใช่
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาทำงาน
ใช่
ครับ
แต่ยังไม่ได้ทำเลย
ได้ทำสามวันที่ไม่ได้เงินมา
ก็คือทำ
เพราะว่าหนึ่งเขาให้เป็นข้าวสารหนูมาก่อน แล้วก็ซื้อพัดลมซื้ออะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พัดลมเขาดู
ก็เลยไม่ได้เอาของของเขามาเลยเอาแต่พวกเสื้อผ้าที่เป็นของหนูมา
ผมไม่ได้เอาห้องเขามาเลย
เป็นคนกาญจนบุรีทั้งสองคนเลย
ที่การ
ชื่อ
ชื่อนายณัฐวุฒินะ
บ่อพลอยเนาะ
ครับ
ก็คือวันนี้อยากจะกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือแม่หนูไม่สบายด้วย
คือตอนนี้ไม่มีเงินเลยเหรอ
มีแต่ป้าแม่ครัวเขารวมให้หนูมาได้ประมาณสี่ร้อยอ่ะ
ก็มีที่ป้าแม่บัวเขาให้ ที่เขารวม
ต้องไปขึ้นรถที่ไหนครับ
ก็คือที่ขนส่ง
ไปที่กรุงเทพก่อน
อ่าไปต่อรถจากกรุงเทพไปกาญ
ครับผมแล้วก็ถึงจะไป
ใช่
ค่ารถ คนละประมาณเท่าไหร่ครับ
เพื่อนี่ผมไม่รู้ที่
แต่ก็
จากนี้ไปกรุงเทพน่าจะประมาณคนละร้อยกว่าบาท
ใช่
แต่จากกรุงเทพไปกาญอ่ะผมไม่มั่นใจ
อันนั้นร้อยยี่สิบ
ไปก็ห้าร้อยก็น่าจะถึงแต่ว่าประเด็นคือวันเนี้ยรถมันหมดแล้วจากนี้ไป
ใช่มันน้องชายกับน้องสาวคุยกันหน่อยก็คือว่าผมอยากจะข้อพึ่งใบบุญของ พี่ดาบครับผม
อ่ะ ครับ
ก็คือผมขอไปนอนที่บ้านพี่จะได้ไหมอย่างนี้
อ๋อไปนอนที่บ้าน
ครับผมก็
ไม่
นอนที่บ้าน
คือว่าคือผมแสดงความบริสุทธิ์
เกรงใจพี่เขาด้วยเพราะพี่เขาก็มีครอบครัวเป็นเวลา
อ่าโอเค นอนที่บ้าน มีอุปกรณ์อะไรอาบน้ำอะไรครบใช่ไหมเสื้อผ้าอะไรต่างๆเอ่อทานข้าวยังครับ
มี ที่ตำรวจเอาให้มา
มีพี่ร้อยเวรที่อยู่ข้างบนให้มากล่องหนึ่งแล้วก็หนูออกไปซื้อกันมาอีกกล่อง
งั้น
ผมให้การบังคับชาผมมีมีหมด
โอ้มีกะละมังมีอะไรอ่ะ
ครับผม
มีหม้อหุงข้าว
นี่
หม้อหุงข้าวเหรอ
น้องชายกับน้องสาวบริสุทธิ์ใจทุกอย่างครับผม
อ๋อ ไม่ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับ
มีสมบัติมาแค่นี้แหละ
งั้นเดี๋ยวผมไปเปิดที่พักให้แต่ผมเอารถเก๋งมาเดี๋ยวจะจะรบกวนน้องให้ไปส่งที่ฮิลไซด์โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยโอเคครับ โอเคอ่าเอาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคงั้นพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าเจอกันเนาะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ